สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องค่ะ พบพ้อกันคลิปนี้เป็นตัวเลข วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญจ้า งวดว่างหันผู้ใดสูกผู้ใดมาเนี่ยเนาะผู้ใดตัดเลนเนี่ยจ้ะ เพิ่นให้มาเม็ดเดียวเก้าหกสี่ถ้าผู้ตัดเลนก็สิถืกอยู่เด้อเก้าสี่สี่เก้าจ้ะเลขออกเก้าสี่เนาะ ถ้ากลับหัวเลขหกเป็นเลขสี่กะสิถือคือกันจ้ะแต่เลขล่างเพิ่นหลุดจ้ะ เลขวิ่งก็หลุด แต่ว่าเลขปักหลักเพิ่นหลุดเด้อค่ะ หลักร้อยมาอยู่หลักสิบ เอ้าบ่เป็นหยังค่ะสู่ต่อตามต่อเนาะวันนี้คุณแม่เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้สาบานานางว่าเว่เว่เว่สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง ย้ำเด้อพี่น้องค่ะเป็นแค่แนวทางจ้าอันนี้เป็นสถิติงวดเก่าเนาะค่ะเพิ่นนำมาฝากมาตอน งวดนี้มีที่เด็ดเพิ่นว่าเพิ่นว่า จ้ะยอดผาป่าตรงกับหวยสูตรเพิ่น เพราะตัวเลขของเพิ่นเป็นตัวเลขบอกบุญร่วมสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์เพิ่นเลยเฮ็ดผาป่าไปบัดนี้ยอดผาป่าน่ะท้ายน่ะไปตรงกับหวยสูตรคำนวณเพิ่นจ้ะตามที่เพิ่นส่งมาให้สาบานาเบิ่งเนาะค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำเด้อค่ะเพื่อจะได้อ่า แจ้งเตือนค่ะ Facebook สิได้เออ YouTube จ้ะโอ้เว้าผิดขอโทษขออภัย YouTube สิได้แจ้งเตือนเนาะค่ะ เอาค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องค่ะไปเบิ่งตัวเลขจากอ่าเลข วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญว่าเพิ่นส่งตัวเลขตัวใดมาให้สาบานานางว่าเว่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 สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังจ้ะ ตามนี้จ้านี่ เพิ่นว่าตั้งแต่ยกเสาเอกเสาโทมาเพิ่นฝันดีค่ะฝันดีทุกคืนอยู่แต่บริเวณวัด เป็นเรื่องที่จำบ่ได้แต่อยู่ในบริเวณวัดคือฝันดีค่ะหรือเสวดาสามารถร่วมสร้างโบสถ์เพิ่นวางสี่เนาะค่ะเลขยอดผาป่าเนาะค่ะกับเลขประทัดตรงกันคักเลย จ้ะก็ถือว่าคุณแม่ใบบุญเพิ่นเป็นคนที่มักเฮ็ดบุญเด้อค่ะเพิ่นก็ ส่งมาให้เบิ่งเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นพิธียกเสาเอกเสาโทเนาะค่ะของ อ่าโบสถ์ทางวัดที่เพิ่นได้ร่วมบอกบุญ เอฟ ซี ก็อนุโมทนาสาธุการเอาเด้อเพราะว่า อ่าหลายผู้หลายคนก็ได้โอนซอยค่ะสาบานาก็ได้โอนซอยอยู่ค่ะเพราะว่าได้ลงอ่าหมายเลขบัญชีทางวัดไปเนาะค่ะร่วมด้วยช่วยกันบาทสองบาทได้เบิดคือเก่าจ้ะ แต่วันหลังๆนี่บ่ค่อยได้ลงเพราะว่าเพิ่นว่าให้เซาลงไว้ก่อนก็เลย บ่ได้ลงค่ะก็ขอให้คลิปนี้ อ่าตัวเลขเขาเด้อค่ะงวดนี้เนาะจ้ะ เลขประทัดเพิ่นกระตรงค่ะ เพิ่นส่งมาให้สาบานาเบิ่งจ้ะเอาตามต่อจ้ะในงวดวันที่สิบหกมีนา หกแปดเลข วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญเด้อพี่น้องจ้า เด่นบนนี่เพิ่นให้หนึ่งค่ะฟันขาดไปที่หนึ่ง จ้ะ จับให้ตัวเดียวสามเออเก้าสามหนึ่งตัดเล่นด้วยนะคะ เก้าสามหนึ่งนี่ตัดเล่นน้ำเด้อเก้าสามสามเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสามหนึ่งหนึ่งสามเพราะเพิ่นให้มาเม็ดเดียว ค่ะแต่สำหรับเลขล่างเพิ่นให้ฟันไปที่เจ็ดจับให้เม็ดเดียวคือกันค่ะห้าเจ็ดเจ็ดห้า โชคดีรวยรับทรัพย์ มันตรงกับอัน เนี่ยค่ะยอดผ้าป่า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เอฟ ซี จ้า อู้บ่แม่นสิได้เฮบ่เนาะงวดนี้จ้ะกะนั่นล่ะค่ะไปหาจับไว้เพราะว่าหยังอ่าบ่แน่เด้อค่ะบุญใหญ่ก็อาจสิ อ่าหนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆก็ได้เนาะ แต่ว่าทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ตามนั้นฟังให้จบฟังให้เข้าใจนำเด้อค่ะเดี๋ยวสาวนาจะเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเนาะค่ะก็สิได้อ่าแคปหน้าจอนำไปลงทุนจ้ะ เขียนไว้แล้วพี่น้อง เลข วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญเนาะค่ะในงวดวันที่ สิบหกมีนาหกแปด เด่นบนเพิ่นฟันไปที่หนึ่งเม็ดเดียวโตเดียวโคโล เอฟ ซี จ้า จับให้เม็ดเดียวอีกแล้วเก้าสามหนึ่ง เก้าสามนี่ตรงหลายเซียนหลายสำนักเพิ่นปล่อยมาอยู่เด้อค่ะตัดเลนไว้น้ำแน่เพราะเพิ่นบอกให้ตัดเลนไว้พร้อม จ้ะสามหนึ่งหนึ่งสามก็ถือว่าเลขขี้ให้ก็ออกคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเลขออกวันอาทิตย์งวดนี้เลขออกตรงกับวันอาทิตย์อีกแล้วเนาะจ้ะบ่แน่นอนเด้อค่ะ ตัดก็สาบนาบ่ได้ตัดให้เด้อค่ะแต่ว่าให้ตัดเอาเม็ดนี่ล่ะเม็ดเดียวเนี่ยสามตัวนี่เก้าสามสามเก้า สามหนึ่งหนึ่งสาม เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เลขนี้แค่นี้จ้ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ ฟันไปที่วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวโตเดียวโคโล จับให้หาเจ็ดเจ็ดหาจ้ะ ยอดผ่าป้าตรงกับสูตรหวยคำนวณทั้งคุณแม่ใบบุญเด้อ จ้ะ กันเนี่ยค่ะ เจ็ดเก้าสี่สองห้าเจ็ดเนี่ยค่ะหาเจ็ดเจ็ดหาตรงกันคัก เพิ่นบอกว่าเพิ่นฟันดีหลายงวดเออหลายคืนติดหลังจากที่ยกเสาเอกเสาโทมา ค่ะกะบ่แน่เด้อค่ะเลขอาจจะอ่าตรงกันกับอ่าวัดแล้วก็ เลขประทัดก็ตรงกันคือหาเจ็ดเจ็ดห้า เนี่ยค่ะมันเอะใจตรงกันสามหม่องเลยค่ะทั้งยอดผาป่าทั้งสูตรหวยทั้งอ่า เลขหางประทัดเนาะค่ะเอาเดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำ จะได้ตัดสินใจง่ายๆค่ะนี่ สถิติงวดเก่าเพิ่นก็ให้มาเม็ดเดียวคือกันจ้ะเก้าหกสี่ผู้ตัดเลนจะถูกเด้อค่ะเพราะเพิ่นบอกให้ตัดเลนนำจ้ะทุกคลิปเพิ่นก็บอกให้ตัดเลนนะแต่สาบานาบ่ตัดให้เพราะว่าก็ถือว่าเม็ดเดียวสามตัวเนาะค่ะ บนล่างเพิ่นให้มาจังซี่เลยค่ะทุกงวดเพิ่นจะให้เม็ดเดียวบนล่างแบบนี้ทุกงวด จ้ะสำหรับเลข วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญเนาะ เป็นตัวเลขบอกบุญจ้าทางวัดก็ยังขาดทุนทรัพย์หลายอยู่เด้อค่ะ สร้างอุโบสถบ่แม่นสร้างง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยซัวสิแล้วบ่แม่นน้อยๆล้านสาธุในแม่สร้างบ่ถึกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะสิด้อยช่วยทางวัดเพิ่นสร้างเพิ่นแปลง จ้ะฝ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อค่ะ เพราะว่าสามเก้าสามสามเก้านี่ ถ้าตัดเลนทั้งหน้านะคะ หลายเซียนหลายอาจารย์ให้มาเพราะว่าหันมันออกเก้าซีนบ่เก้าสามงวดนี้ก็ ค่อนข้างหลายเซียนหลายอาจารย์เพิ่นปล่อยมาค่ะชนกัน สูตรก็อาจจะคล้ายๆกันละค่ะแต่ว่าก็นั่นล่ะค่ะตามนั้นเนาะจ้ะเอาให้แคปหน้าจอเด้อค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะ เลข วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญจ้ะเลขบอกบุญ ขอบบุญขอบคุณคุณแม่นะคะที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะแนวทางเด็ดๆดีๆดังๆ ก็ถือว่าผู้ทุนน้อยบ่น่าพลาดจ้ะ จัดโหลดพี่น้องจวดจาดโหลดค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ถือว่าบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวค่ะฟันขาดแล้วก็มาตรงกับยอดผ้าป่าแล้วก็ อาหางประทัดโตเดียวกันเลยจ้ะ เอา จ้ะตามนี้ละค่ะมักจัดขัดผ่านค่ะแคปหน้าจอไปเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นค่ะ ถือปิดกัน จากว่าไปเฮ็ดอีหยังผิดดอกค่ะถือปิดกันปิดจนบ่เห็นเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี บางคนก็ทักมาว่าบ่เห็นลงคลิปทุกมื้อจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์แค่นั้นล่ะค่ะเอาค่ะคลิปนี้เฮงๆรวยๆปังๆสู่คู่สู่คุณเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
วะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะ